ศูนย์เด้ ชีวิตก็เป็นยังสี่เนาะ ไม่น่าเลยนะไอ้โควิดโคด่างเนี่ย เซ็งหลายๆ ทุกคืนทุกวันน่ะ ชีวิตฉันไปนั่งแต่อยู่ในห้าง ห้างดังๆทั้งนั้นเลย ไอคอนสยาม สยามพารากอนอะไรอย่างเงี้ย ซีคอนสแควร์ ที่ฉันชอบไปอ่ะ แต่ทำไมตอนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ ข่อยสู้แน่เนี่ย ต้องมานั่งกินข้าวอยู่ตามทุ่งไร่ท้องนา มันไม่ใช่ตัวตนของนางเลยอ่ะ ดูสิ มานั่งกินข้าวกับไข่เจียวดิข้าวกับข้าวแข็งๆซะล่ะ ว้ายอหย่างเนาะ เซ็งหลายเลยเนี่ย คือมาลำบากตอนเฒ่าเนาะ ติดไปหาผู้บ่าวหากิ๊กอีหยังเนี่ยก็บ่ได้ ไปนั่งลานใดเขาก็บ่ให้นั่งเขาก็ไล่หนี เขาบ่ให้นั่ง เบิ่งในพี่น้อง กินกับไข่เจียวบ่เคยกินจักเทื่อเนี่ย
จมหยังเจ๊
จมไปทั่วทีบทั่วแดนนั่นแหละ เบิ่งแน่ ข้าวไข่เจียวเพิ่นน่ะ แล้วก็เนี่ย กะเพราหมู ตอนบักพริกก็มีแต่ตอนใหญ่ๆยังกินเผ็ดบ่ได้อยู่ ลูกไฮโซเนาะ ไปกินลงบ่เนี่ย ข้าวกับข้าวแข็งๆสำหรับบ่เคยกิน บ้านข่อยอยู่บ้าน
ปกติ
บ้านข่อยอยู่สุรินทร์กินแต่ข้าวหอมมะลิเด้อส่วนซื้อเด้ ข้าวหอมมะลิอันนี้ข้าวก็แข็ง
ปกติไปกินข้าวแต่ในห้างไหมเหรอ
แมน ไปแต่ห้างดังๆเนี่ย แต่ตอนนี้มันมันบ่ใช่เลยน่ะ เป็นน้ำบักโควิดโคดากเนี่ย เซ็งมากๆเลยเนี่ย นาย เสียมึงจังหน่อยมันแสบบ่ บ่คือเลย
เขาเขาอนุญาตให้กินของในห้างได้
บ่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 ไปมาแล้ว
ก็ต้องสั่งสั่งไรเดอร์ด้วย
สั่งได้เด้อกะอุ้ยย่านมันบ่แสบย่านเฮ็ดมาอีหยังมาให้กินดอก
อืม
ทำตั้งแต่ตีสองน่ะกว่าจะเอามาส่งน่ะ เที่ยงก็มี บ่ายก็มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่กินหรอกค่ะ
ไฮไฮโซกรุงเทพ อันนี้อันนี้ไฮโซกรุงเทพ
โลโซ่ล่ะค่ะ เป็นโลโซ่แล้วคุณ กินน้ำก็ไม่ต้องมากินน้ำขวดละสิบบาท เคยกินน้ำขวดละร้อยนะคะ
เอา เอาหยังมาแจกมาเนี่ย
มื่อนี้เอาสมุนไพรมาแจกเนี่ยสมุนไพร สมุนไพร
เอ่อมีหยังเนี่ยสมุนไพร
ยังแน่บ่
อ่า
สมุนไพร ป้องกันฆ่าเชื้อโควิดนะคะ มีสี่อย่าง สิเปิดในเบิ้งเด้อ มีใบมะกรูด
ใบมะกรูด
หนึ่งใบมะกรูด สองใบเตย สามข่า สี่กระชาย
กระชาย
ลูกมะกรูด ลูกมะกรูดต้องทาด้วยค่ะ
อ่าฮะ
หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงน้ำ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้บ้านเฮานะ อันนี้ขมิ้น ขมิ้น แล้วก็ เหลืองสวยๆนี่คือไพร ไพรนี่หายากมากนะคะไพร สมุนไพรที่พกพามาด้วยนะสิบอย่างนะคะ ป้องกันฆ่าเชื้อโควิดได้ดีมาก เอาไว้แบบสูดดมนะคะไม่ใช่แบบเดิมนะคะแบบสูดดม แบบสูดดม ต้มให้เดือดแล้วก็หาผ้าครอบหัวแล้วก็สูดเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้านี่ดีมากนะคะพกมานำนะคะพี่น้อง
อือฮึ
พ่อผู้ใดอยู่ข้างทางเนี่ยแจกหมด ชีวิตบ่มีหยังนะคะ มีแต่แจกกับแจก บ่มีเงินกินข้าวก็สร้างข่อยแจกลูกเดียว เอาบ่เนี่ยเอาบ่เอาบ่ ตอนนี้เหลืออยู่สี่ถุงสี่ชุด